สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Red Moss โดยคุณสมกรก้านทอง0859390150ดี r a รมโดยฮัตยะรอบียนาทีพิทักษ์0816926119นายท็อปอัพสุดยอดเทคโนโลยีโปรแกรมเคาน์เตอร์เซอร์วิสบนมือถือสอบถามเพิ่มเติม091441 8583สินค้าแบรนด์อามานีฟอร์คิสคิสแบบอามาีติดต่อ086-514-0245อัสสลามุอะลัยกุ้มบารัฟมาตุลลอฮิวบเรากาตุ้ค่ะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายคือช่วงของแรงบันดาลใจจากเยาวชนผู้ศรัทธาค่ะกับดิฉชานูลินุฮาหวังและ ในช่วงนี้นะคะจะเป็นการพูดคุยกับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากครอบครัววงเสงเฮียงค่ะส่วนชื่อเสียงเรียงนามจะเป็นใครนั้นและการพูดคุยจะพูดคุยกันในรูปแบบใดขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณคริสร์ดาค่ะ สลามฮฺอะลัยกุลขัมรุตุสลิยาห์วะอะลัย์กุลมุสลามุลลอฮฺมะตุลลอฮิวะบรอกาตุสบายดีไหมคะลินูฮาอัลฮัมบิลลาฮ์ค่ะฉัปกุบัค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะก็ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากเอ๋องอัลลอฮฺซุบฮานะหัวตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงแรงบันดาลใจจากเยาวชนผู้ศรัทธา วันนี้นะคะเราได้รับเกียตรติจากน้องตัวเล็กๆทั้งสามคนเลยนะคะก็คือรับได้รับเกียตรติจากครอบครัววงเสียมนะคะท่านแรกเลยเนี่ยนะคะชื่อว่าเด็กหญิงมูนาวงเสียมขอให้เด็กหญิางมูนาได้กล่าวสลามทักทายกับน้องๆเยาเวชนที่อยู่ทางบ้านก่อนค่ะอัสลามุอะัยกุมารอเมตลอฮิวราะกาตุค่ะท่านที่สองนะคะเด็กหญิงอิสมาวง,สงเสียม ขอให้น้องอิสมาได้กล่าวสลามทักทายกับบรรดาท่านผู้ชมและบรรดาเยาวชนที่อยู่ทางบ้านก่อนค่ะอัสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ้ค่ะท่านที่3นะคะก็คือน้องอัมรอววงเสงี่ยมขอให้น้องอัมร์ได้กล่าวสลามทักทายกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก่อนค่ะอัสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ้ค่ะน้องๆ3คนสบายดีนะคะสบายดีค่ะอ่าสบายดีนะคะ ก็นะคะวันนี้ครูจะขอพูดคุยกับน้องๆน,นะคะทราบว่าน้องๆทั้งสาคนเนี่ยเกิดให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนนะคะว่าน้องๆทั้งสามคนเนี่ยเขาได้เรียนในเรื่องของฮาฟิซอัลกุรอานแต่ในขณะเดียวกันในการเรียนฮาฟิซอัลกุรอานเนี่ยเขาเรียนทุกๆวันหลังจากที่เขากลับไปจากโรงเรียนสามัญแล้วเขาไปเรียนฮาฟิซอัลกุรอานต่อด้วยนะคะ ทีนี้จะขอถามมูนาก่อนว่ามูนาคะมูนาตอนนี้อายุเท่าไหร่คะสิบสองค่ะสิบสองอิสมาห์เหรอคะสิบค่ะอัมรอเก้าค่ะมูนาเรียนอยู่ชั้นอ่าชั้นอะไรคะประถมหกค่ะชั้นประถมเรียนอยู่ที่วิทยาปัญญาวิทยาปัญญาอิาอาสมาห์เหรอคะชั้นประถมห้าค่ะประถมห้าเรียนที่วิทยาปัญญาค่ะอัมรอเหรอคะ ชั้นประถมสามค่ะชั้นประถมสามเรียนที่นังนังค่ะวิทยาปัญญาค่ะวิทยาปัญญาทั้งสามคนเลยนะคะทีนี้ครูจะถามหนูว่าในการเรียนฮาฟิซอันกุรานเนี่ยครูทราบว่าหลังจากที่หนูเลิกจากโรงเรียนสามันไปแล้วนะคะเลิกจากโรงเรียนสามันไปแล้วกลับไปหนูไปเรียนกุรอไปเรียนฮาฟิซกุรานต่อใช่ไหมคะใช่ค่ะไปเรียนที่ไหนคะโรงเรียนอะไรคะ เรียนอยู่ที่บ้านครูที่สอนอิสลามสริสันติคะ่ะครูที่สอนอิสลามสริสันติเขาเป็นครูฮาฟิกคุรานด้วยหอคะค่ะออบอกได้ไหมว่าครูที่สอนหนูเนี่ยชื่อว่าครูอะไรคะครูไอนาค่ะะค่ะครูไอนาวะคะอ๋อครูไอนา,อนาแล้วหนูเรียนอันเ,ออเรียนฮาฟิศอันกุรานเนี่ยตั้งแต่เวลากี่มโมงถึงกี่โมงคะห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มโอ้ทีนี้หนูจะครูจะถามหนูว่าในการเรียนของหนูทั้งสามคนเนี่ยหนูไปเรียนห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มแล้วเลิกแล้วกว่าจะหนูกว่าที่หนูจะกลับไปถึงบ้านแล้วในการเรียนสามมันเนี่ยหนูมีการบ้านไหมคะมีค่ะแล้วหนูเอาเวลาช่วงไหนทำการบ้านนะลูกช่วงดึกดึกช่วงดึกดึแล้วหนูกลับไปหนูกลับไปเรียน คาฟิดอันกุรานเลิกสองทุ่มคือเลิกสองทุ่มกลับไปถึงบ้านต้องไปทำการบ้านต่ออีกและหนูไหวหนูไม่ง่วงนอนหรอคะไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยถือว่าทำดุลิลนะนะคะอุลินูฮาธรรมดาเนี่ยถามว่าถ้าเป็นเด็กทั่วไปเนี่ย ไปเรียนห้าโมงครึ่งเลิกสองทุ่มกลับมาเนี่ยถ้าเป็นเด็กทั่วุไปเนี่ยเขาจะยอมทําการบ้านหนอคะลินโมฮาเท่าที่เราสังเกตก็คงไม่ยอมทำหรอกค่ะเขาคุณแบบไปโรงเรียนแล้วก็มาทำตอนเช้ามาทําตอนเช้าแต่น้องสองคนเนี่ยทำน้องสามคนเนี่ยทําที่ไหนคะทำที่บ้านทําที่บ้านเลยแล้วมีไหมมีงานเคยมีงานแบบทําการบ้านไม่เสร็จหรืออะไรมีเคยมีไหมคะมีค่ะมีบางครั้งมีเป็นบางครั้งแต่ก็พยายามทําให้เรียบร้อยใช่ไหมคะค่ะและครูจะถามว่าในการเรียนคาฟิส อันกุรานเนี่ยครูอยากจะถามทั้งมูนาแล้วก็อิสมาแล้วก็อัมรอยากในการในการเรียนคาฟิสอันกุรานก็พอได้อยู่พอได้อยู่หมายถึงว่าพอได้อยู่เนี่ยมันยากหรือง่ายมันยากยากแต่ก็ทําได้ใช่ไหมคะ,คะนักเรียนเยอะไหมคะที่ศึกษาในเรื่องของคาฟิสกุรานยี่สิบกว่าคนะคน,นะคะยี่สิบกว่าคนนะคะทีนี้ครูจะถามมูนาว่ามูนาท่องได้ทีนี้แล้ว สองยุคค่ะสองยุคเขาให้ท่องตั้งแต่ยุคไหนครูที่สอนเนี่ยสอนท่องตั้งแต่ยุคไหนคะยุคสามสิบขึ้นไปยุคสามสิบขึ้นไปแล้วมูนาท่องจบยุคสามสิบยังท่องจบแล้วค่ะแล้วตอนนี้อยู่ยุคไหนคะยุคยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดแสดงว่าผ่านในยุคที่ยี่สิบเก้ามาแล้วใช่ไหมผ่านยุคที่ยี่สิบเก้ามาแล้วแล้วก็อิสมาล่ะคะ อิสมาตอนนี้ห้องได้กี่ยุสแล้วห้องได้2ยุสค่ะได้2ยุสห้องอยู่ยุสไหนคะตอนนี้อยู่ยุสยี่แปดค่ะยี <28 S 2> ่แปดเหมือนกันต้องสามมีขึ้นยุสที่สามแล้วสิห้องไปได้2ยุสแล้วขึ้นยุสที่สามอันร้อนเหรอคะอันร้อนตอนนี้ห้องอยู่ยุสที่เท่าไหร่คะสิบเก้าสิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าห้องถึงสุร้อไหนเอ่ยดังๆค่ะเชเชลล์ร้อัดวัดรำมิต ท่องถึงสุรมุษ์จังนินแล้วมูนามูนาท่องถึงสุรอะไนฮัชค่ะอิสมาล่ะคะสุรเดียวกันค่ะสุรเดียวกันอ๋ออิสมากับมูนานี่คือท่องสุรเดียวกันน้อยคนมากเลยนะลินุพาที่ว่าเลิกจากโรงเรียนสามัญเรียนโรงเรียนสามัญเนี่ยวิชาก็เยอะพออยู่แล้ว<ม>นะกลับไปยังจะต้องไปเรียนฮาฟิษอันทุราอานตั้งแต่ห้าโมง่งจนถึง องทุ่มใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียวนะกี่ชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงถามว่าถ้าเป็นเด็กทั่วๆไปเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวกับเป็นไงคะแย่แล้วเบื่อแล้วนะถ้าเด็กทั่วๆไปเนี่ยเพียงชั่วโมงเดียวก็แย่แล้วแต่นี่ไปเรียนตั้งสามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมง เหนื่อยไหมน้องๆทั้งสามคนเหนื่อยไหมคะ,คะเหนื่อยค่ะเหนื่อยทําไมน้องๆก็เหนื่อยแล้วแต่ทําไมน้องๆถึงเลือกมูนาในการเรียนเนี่ยคุรู้ว่าก็เหนื่อยแต่ทําไมมูนาถึงเลือกไปเรียนคาดฟิสอันกุราอานไปอยู่ตั้งเกือบสามชั่วโมงอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้มูนาไปเรียนคาดฟิสอันกุราอานอยากอ่านกรุรอานได้จบเล่น อยากคาฟิฟผราได้จบเล่นอยากเป็นนักคาฟิวอะ<ฆ>ใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีแต่น,นักคาฟิฟที่เป็นผู้ชาย<ฆ>ใช่ไหม<ฆ>แต่เราอยากเป็นนักคาฟิวอก็คือนักท่องนักท่องจำอักุรานที่เป็นมุสลิมัอิสมาล่ะคะทำไมหนูถึงอยากเรียนอันุรานคะทำไมหนูถึงอยากไปคาฟิฟอันุรานหนูอยากท่องจําอักุรานให้จบเล่นอยากท่องจําอันุรานให้จบเล่นเช่นเดียวกับพี่เลยอัมร้อนละคะ เช่นเดียวกันไหมเช่นเดียวกันค่ะเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ครูจะถามว่าในการฮาฟิสอันกุรานเนี่ยครูเขาสอนนะเขาให้ท่องการสอนเนี่ยครูเขาสอนในลักษณะยังไงหนูพอจะเล่าให้ครูฟังได้ไหมเขาจะให้อ่านเป็นอายะต์สองสามอายะ์แล้วให้นั่งท่องเองแล้วค่อยไปอ่านกับครูถ้าได้แล้ว ถ้าได้แล้วก็คือมายะถ้าได้แล้วก็ไปอ่านแล้วก็ครูเขาก็ย้ายให้ใหม่เราก็มานั่งฟ้องอีกค่ะวัน,น,นหนึ่งเนี่ยสุร้อนน,นนึงเนี่ยอะสมมติสุร้อนนึงเนี่ยวันนึ้นเนี่ยมูนาได้หลายอายะไหมได้สักประมาณส,สี่อายะค่ะสี่อายะแต่ว่าในการทักฟิตอันกุรอานเนี่ยครูเองก็ผ่านทัฟิตอันกุรอานมาก็ต้องแล้วแต่อายะถ้าเกิดว่าอายะไหนถ้าเกิดว่าสุร้อนไหนไปเจออายะที่ยาวก็จะได้น้อย ใช่ไหมค่ะแต่ถ้าสุร้อนไหนไปเจออายะที่สั้นก็จะได้เยอะได้เยอะไหมถ้าไปเจออายะสั้นเยอะค่ะถ้าไปเจออายะที่สั้นก็จะได้เยอะแต่ถ้าไปเจออายะที่ยาวบางทีมีที่อยุดหลายที่ก็จะได้น้อยหน่อยนะทีนี้ครูจะถามว่าเอ่อในการเรียนคาฟิธอัมกุราานหลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยกลับมาบ้านแล้วเนี่ยในช่วงของตอนเช้าก่อนที่จะมาโรงเรเียนเนี่ยเราได้มีการทบครัวไหมคะ ถ้าว่างก็จะทบทวนค่ะถ้าว่างก็จะทบทวนแล้วครูแล้วเรียนทุกวันเลยหรือว่ามีวันหยุดด้วยมีวันหยุดด้วยค่ะหยุดวันไหนคะเสาร์อาทิตย์แล้วบางทีเขาก็จะให้หยุดเดี๋ยวเขาจะกําหนดเองเสา,าร์อาทิตย์อ๋อบางทีเขาก็จะให้หยุดด้วยนะแล้วแล้วก็บางทีครูเขาก็จะกําหนดเองอเอาละทีนี้ครูก็อยากจะ เราพูดคุยกันมานะก็เยอะนะคะทีนี้ครูอยากจะลองทดสอบในแต่ละคนนะโดยครูจะไม่เอาสุร่ยากมากนะคะครูจะขึ้นแล้วก็ให้หนูได้ต่อนะคะโดยเริ่มจากมุนาก่อนมุนาถึงยุที่28ใช่ไหมค่ะยุะ่8แต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวครูจะขึ้นแล้วก็ให้หนูต่อนะคะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيكا وهي تفور تكاد تميز من الويل. كُلَّ كلما ألقي فيها موسى سألهم وزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد أنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وفصيلته التي تؤويه وما في الارض جميعا ثم ينذر كلا نزاعة للشوى تدعو من أَكْبَرَ وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوءا إذا مسه الشر تسوءا إذا مسه الخير منوءا إلا المصلين خلق الله بالله من الشيطان الرجيم انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان ياتيهم عذاب, يأتيهم عذاب اليم قال يا قوم اني لكم نذير مبين ان اعبدوا الله واتقوا وأطيعون ยากเปิดโลกุมย <online> <pl ains> ังดนุนยังกุ่มไม่ออาเขี่ยกุ่มอิลล่าอาจาริมุสัมมาอินนาเจรลัลลอฮินาตาอาลาอุอักกะเราคุณตุมตาละมุนที่เรากำลองอ่านอยูทีนี้นะคะเราก็ท่านผู้ชมคะเอุลิมูฮาคะเราได้ฟังการเออฮาฟิซั่นคุรอานของน้องเออของมูนาเนี่ยเราเป็ความรู้สึกยังไงคะแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน รู้สึกยังไงคะเยาวชนท่านนี้อยู่เพียงป .6 นะคะแต่สามารถหาฟิปอันกุรรานได้ถึงยุสที่28แล้วไม่ได้หาฟิปได้อย่างเดียวนะคะขึ้นให้ได้และเขาก็สามารถที่จะต่อไปได้ด้วยอ่านต่อไปได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะน้องอิสมานะคะอิสมาพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وربك فكبر وثيابك فطهر والرس فهجر ولا تمنن تتكبر ولربك فاصبر وإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم الكافرين غير يذر ذرني وما خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا وما صدق الله العظيم بالله من الشيطان الرجيم عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنص ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا فرق, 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 فرق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمرسلات عرفا فالآسفات هو والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا أسرا أو نسرا إنما wa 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 คนสุดท้ายนะคะคือน้องอัมร้องอัมรอพร้อมไหมคะพร้อมค่ะพร้อมนะคะดังๆอัมร้องต้องงดังนะครับอัอลอฮฺประ وذ بالله من ا อออ

الشيطان الرجيم الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء مستحيل إن, ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنين ثم لم يتوبوا فلهم عذاب اليهم ولهم عذاب الحال <applause> าาล,ลินพาคะได้ฟังน้องๆสามคนได้หัดติดอัลกุรอานได้สอนอัลรานแล้วลิงาความรู้สึกยังไงคะเพาะมากมากเลยค่ะเพาะมากมากแล้วก็อ่านได้เยอะยอ่านได้เอดยอ,เอะด้วยนะคะก็ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมได้ฟังน้องๆสามคนแล้วท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรคะวันนี้ลูกๆของท่านที่บ้านท่องจำอัลกุนอนรอานบ้างแล้วหรือยังคะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ท่องจำลูกนุ่งท่านยังท่องจำากุรอานไม่ได้ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้ก็ยังไม่สายเกินไปนะคะที่ท่านผู้ชมจะให้การสนับสนุนบุตรหลานของท่านให้ฝึกในเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานในช่วงนี้มูนานะคะซึ่งเป็นพี่เนี่ยมูนามีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะในเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่ค่อยกล้าที่จะท่องจำ ยังไม่อยากที่จะสนใจอัลกุรอานอยากจะให้มูนาฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆสักนิดนึงค่ะอยากจะให้ลองอ่านดูแบบมีความสนุกอาจจะท่องจาได้เยอะกว่านี้คะ่ะค่ะอาจจะท่องจําได้เยอะกว่านี้ซึ่งกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อัลกุรอานนั้นเป็นกลาม,มุลล์อัลกุรอานนั้นเป็นคําพูดของอัลลอฮ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าเราตั้งใจศึกษาจริงๆอย่างมูนาอาลัลลอฮ์จะเปิดหัวใจให้กับเราเปิดหัวใจให้กับบุคคลผู้นั้นนะคะได้อยู่กับอัลกุรอานแล้วก็ได้ท่องจําอัลกุรอานมูนามาจะศึกษามีความคิดที่ว่าจะศึกษาต่อไปเรื่อยๆหรือว่าจะศึกษาเพียงจบป .6 ห,หรือขึ้นม .1 ห,หรือว่ามีความรู้สึกว่าจะศึกษาไปเรื่อยๆคะ จะศึกษาไปเรื่อยๆค่ะศึกษาไปเรื่อยๆและในขณะเดียวกันที่เรียนท่องจำเนี่ยทางครูเขา,ได,เา,มมาได้ให้ความหมายได้ให้ความหมายสอนความหมายด้ไหมเปล่าค่ะเปล่านะคะตอนนี้ก็คือท่องจำไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสเนเราก็ค่อยเรียนความหมายทีหลัง,งใช่ไหมคะค่ะม,มูนาคะแล้วอยากจะถามว่า หลังจากที่มูนาได้ไปเรียนอัลกุรอานกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาก็คือกลับมาทำกันบ้านและในวันหยุดเนี่ยในช่วงที่มูนาไม่ได้ไปศึกษาในเรื่องของคาฟิตอัลกุรอานเนี่ยมูนาได้หาเวลาช่วงไหนที่จะพาน้องๆครอบครัอัละะกุรอานมีไหมคะช่วงกลางวันนะคะกลางวันนะทราบว่ามูนาก็ต้องช่วย ทีรู้ใช่ไหมค่ะนะคะแต่ว่าก็ยังหาเวลาที่จะทบทวนอัลกุรอานนะคะก็ในช่วงนี้เนี่ยลินฮาก็เป็นการพูดคุยกับน้องๆครอบครัววง,งเสี่ยมเราก็ได้รู้ว่าเขาสองคนเนี่ยสามทั้งสามคนไม่ว,ว่าจะเป็นมูนาก็ดีอิสมารหรือว่าอัมรอเขาทั้งสามคนนะหลังจากที่เลิกโรงเรียนแล้วก็ยังจะต้องหาเวลาเพื่อที่จะไป ศึกษาในเรื่องของอัลกุรอานใช่ไหมคะลินูฮาตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆอีกหลายๆคนนะน้องๆเยาวชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนหลายๆคนนะคะอยากให้เอาตัวอย่างน้องๆสามคนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะกลับดึกเลิกตั้งสองทุ่มกว่าจะกลับมาก็แทนที่น้องๆเขาจะได้ละหมาดอิชาแล้วก็ได้เข้านอนแต่เขาก็จะต้องมาทำอะไรอีก ทำกันบ้านนะคะทำกันบ้านอีกเพราะฉะนั้นก็ขอชมเชยแล้วก็ขอดุอาจากอาล้อสมบัาานหัวตาอาลาได้โปรดประทานสิ่งที่ดีงามให้กับน้องๆครอบครัวนี้นะคะน้องๆอ,อิสมาเอ,อ่อน้องๆมูนาแล้วก็อิสมาแล้วก็อัมรอด้วยนะคะอุลินุฮามีอะไรจะเสริมไหมคะมีอะไรจะถามเสริมไหมอ๋อแล้วคุณปริยาคะถ้าอ่านคาถ เราต้องท่องจําคเีวหรื่าเราต้องอ่านได้ถ้าในเรื่องของการท่องจาเนี่ยถ้าหากว่าเราอ่านคูรอ่านไม่ได้อ่านพระอ่านไม่แตกตัวก็จะท่องยากนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการอ่านแต่ตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สําคัญถ้าเราจําตัวไม่ได้เราสะกดไม่ได้การท่องก็จะเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันแต่ถ้าตรับใดเราอ่านเองได้เราสะกดตัวได้แล้วเราอ่านได้เนี่ย การท่องก็จะง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเราอ่านไม่ได้เนี่ยเราจะต้องให้คนนาอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเราอา่านได้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดอัลกุรอานแล้วก็ท่องเองได้นะคะก็ในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะใกล้ที่เราจะเ,เป็นช่วงสุดท้ายแล้วใช่ไหมอุลิมุลาค่ะแล้วก็อุลิมุามีอะไรอยากจะส่มไหมคะอุลคมุลช่วงนี้ค่ะ ในช่วงนรากนะคในช่วงนี้นะคะสิ่งที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็คือขอ้อคิดคำคมที่ว่าคุณค่าของคนอยู่ที่การทำงานคุณค่าของหมู่คุณค่าของคนอยู่ที่ผลงานคุณค่าของหมู่มานอยู่ที่การชดใช้กรรท่านผู้ชมคะถึงเวลาที่เราสองคนต้องลาจาก ับท่านผู้ชมแล้วค่ะพินชาแลอวเราคงได้พบกันอีกะอนะคะพิ่ชาตุีนุภาหวังพีดิฉันครูฟาริดาวันนะพร้อมทั้งน้องๆมูนาน้องอิสมาและก็น้องอัมร์วันนี้นะคะพวกเราพวกเราก็ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปด้วยคำว่า والله يعلم ما تعملون والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته